ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พามาชมดอกไม้ครับของสวนคุณลุงการุณครับผมอันนี้คือเป็น
นีออน
นีออนครับผมกลางคืนเรืองแสงด้วยนะครับ ดอกก็สวยอยู่ครับต้นนี้ ก็มาที่นี่มีหลากหลายครับ อืม
มันมีตกไม่สามร้อยกว่าอย่างเลย
โอ้ อ่า มันถามว่ามีกลิ่นหอมไหม มีก็ไม่หอมนะครับแต่ว่าก็แมลงตอมอยู่แต่ว่าดอกสวยครับแล้วต้นก็ทรงไม่ใหญ่
มันโรยไปเที่ยว
ครับกลางคืนกลางคืนจะเรืองแสงด้วยนะฮะเนี่ยครับผม ครับ เป็นต้นนีออนครับผมก็เดี๋ยวจะเดินไปดูลำไยนิดนึงครับผมเอออันนี้เขาเรียกต้น นึกชื่อไม่ออกใช่ไหม
เออนึกไม่ออกลืมแล้วมันเยอะเยอะ
มันเยอะจัด
จดไว้ให้ลืม
เออ
ก็เข้าพรรษาก็เอาไปบูชาพระตลอด
ท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมท่านใดพอจะรู้จักหรือว่านึกชื่อออก บอกด้วยนะครับเพราะว่าเห็นต้นสวยอยู่น่าจะเอาไปทำซุ้มเนาะตัวเนี้ย
ไอ้นี่ก็
ปลูกทำซุ้ม
ดอกเป็นพั่วเลย
ครับผม
มีกี่แบบ
ครับ โอ้มีหลากหลายเดี๋ยวเดินไปดูลำไยหน่อย
ขายส่งเขาโลละแปดสิบร้อยนึงน่ะ
อ่ะ ตัวนี้ต้นผักหวานที่อันนี้เป็นเม็ดหรือว่าเป็นกิ่ง
ผักหวานตอก เนี่ยเป็นเม็ด
เป็นเม็ด ครับต้นผักหวานที่นี่ก็เยอะครับ
มีอยู่สองร้อยกว่าต้นมั้ง
สองร้อยกว่าต้นโอ้
ลูกนูนเนี่ยขายดีสุด
ครับ เฮ้ย
ตลาดมันโลร้อยห้าสิบไปส่งเขาร้อย
ไอตัวนี้เหรอ
เออ
ผมก็ปลูกอยู่ที่บ้านอยู่
ปลูกไว้อีกร้อยกว่า
หากินยากนะ
หายากเลย
มันจะขึ้นตามตามไอ
ดอย ตามเขาเขาเอามาขุดมาปลูกหมด
เขาเรียกอะไรนะแถวภาคอีสานเขาเรียกโนนอ่ะโนนเล็กๆเขาเรียกอะไรนะ
เออ อีนูน
อีนูนใช่แหละ
อี
หากินยากครับ
นูนดาวอินทาแก้มะเร็ง
ครับแล้วยอดมันแล้วก็จะมีลูกกลมๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ลูก
อ่าลูกกลมๆครับ
อร่อย ทั้งดองทั้งต้มอร่อย
ถ้าภาคอีสานเขาจะรู้จักดี
มันเป็นยาร้อนในอ่ะ
อ๋อเป็นยาร้อนใน
แก้ร้อนใน
อันนี้ต้นเดียวเหรอครับที่มันแผ่มาขนาดนี้
ต้นเดียวต้นใหญ่อ่ะ
โอ้โหแผ่ขนาดนี้เมื่อกี้ผมเห็น
ทิ้ง
เมื่อกี้ผมเห็นลำไย
เก็บไปเที่ยวสิบกว่าโลสิบกว่าโล
ครับ ลำไย
ถ้าแรงก็ต้องให้น้ำ
อ๋อ เมื่อกี้
มันออกดอกให้สารไว้
อันอันอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลำไยพวงทอง
ลำไยพวงทองเนี่ยฮะ
เออเออ
มันเหมือนจะเตรียมออกดอกหรือยังไงเนี่ยฮะ
ออกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ออก
นะออกดอกแล้วครับท่านผู้ชม
ของหลานนี่นู่นมันไปตอนไว้ที่มันล้มอ่ะ
ครับ อืม
ทำไว้
พุ่มไม่ใหญ่ครับผมพุ่มไม่ใหญ่ก็เลย
เออ
ว่า
ต้องปลูกให้ลึกหน่อยนะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวลมมาโค่นหมดนู่นน่ะลูกอ่ะ
อ่าใช่ครับโค่นหมด นะอ่าเนี่ยฮะมีอันนี้อันนั้นคือร่องรอยลูกมัน
ร้อยลูกนะ
ครับผม ครับ ก็เห็นมี เนี่ย พุ่มเตี้ยไม่ใหญ่
ฝรั่งหงก็เป็นยากจังเลยต่อแต่เดามันอ่ะ
ครับ ครับเมื่อกี้ผมเห็น
สองต้นถวายศาสตร์สี่ต้น
อืม ครับ เนี่ยเป็นต้นลำไย
เออลำไยมะละกอเดี๋ยวนะ
ลำไยแล้วก็ อ่ามะละกอ
มะละกอฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์นะครับ
เออฮอลแลนด์ลูกสั้นแขกนวล
ครับ
แขกนวลก็แขกดำสมกัน
แขกนวลแขกดำอ๋อมีหลายอย่างครับ
มีมีทุกพัน
นี่แหละผมวันวันนี้จะไปเอามะละกออยู่ที่เอ่อ สุพรรณสั่งเอาไว้แล้วนี่ฮะลำไยผมเห็นพวงนี้ไอ้ต้นนี้แหละ
เออ
นี่
มันตกค้างอ่ะ
ตก
มันจะออก
ตกค้างตก
เออเด็กมันทำไว้ร้อยกว่าต้นล้มไปหมดแล้วมันปลูกตื้น
ครับผม
ก็ไปตอนไว้กับพอนั่นลูกไม่ใหญ่พันทองเอกลูกไม่ใหญ่
อ๋อ ครับ อ๋ออ่ะ
เออเออกำลังออกดอก
กำลังออกดอกเลยครับลำไย อันนี้เรียกว่าออกนอกฤดูหรือเปล่าอย่างเงี้ย หรือว่าฤดูนี้
ใช้สารจะออกนอกฤดูหมด
อ๋อถ้าเร่งสาร
เออเอาสารแบบน้ำตาลสาเออแบบยูเรีย ละลายน้ำลดไปเลยขนาดนี้ก็
อ๋อ อ่ามีสารเร่งครับ
สามขีดสี่ขีด
อืม
มันทรงพุ่มมัน
ครับเนี่ยฮะทำสามารถทำให้ออกนอกฤดูได้เอ๊ะสารสารตัวนั้นเขาเรียกสารอะไรฮะ
สารราดลำไยเร่ง
อ๋อสารเร่งลำไยนี่ใช่ไหม
เออมีขาย
อ๋อมีขายครับผมนี่ฮะ
สระบุรีก็มี
อ๋อสระบุรีก็มีขายแถวนี้ก็มีเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมสนใจตัวนี้แล้วเพราะว่าผมจะมาเอาอ่า
ขายดีเด็ก
ลำไย
แล้วสั่ง ขายเขาโลละสี่สิบสามสิบขายได้หมด
ครับ มะละ
ถ้ารับก็สามสิบ
มะละกอก็เนี่ยนะ
สั้นๆเป็นฮอลแลนด์หวาน
เป็นฮอลแลนด์แล้วก็มีแขกดำแขกนวลเอ้ยแขกดำ
นวลก็แขกดำปนแขกนวลน่ะ
ครับ
ทำไว้น่ะ
เหมือนชื่อพันธุ์มันด้วยเนี่ยนะ มันก็ชื่อแบบเดียวกันเลย ครับเนี่ยฮะต้นลำไย
สมเทศ
ครับ
ไอ้นั่นมีสีชมพูเทศยักษ์มี
สะเดาก็มีหลายต้นเลยครับผม
กระเดามัน
มาที่นี่แล้วก็เดินไม่เบื่อเลยครับเพราะว่าต้นไม้เยอะแยะแล้วก็มีหลากหลายด้วย
ก็
นี่ฝั่งนี้ปลูกพริกกันนู่นครับ
เออ
ผมผมเคยทำพริกแล้วปรากฏว่าเอ๊ะจะเก็บยังไงไหว
อะไรอ่ะ หยวกลูกสั้นๆน่ะขายดีเนาะ
ครับ ปรากฏว่าคุณลุงบอกว่าต้องจ้างเขาเก็บครับเพราะว่าโอ้เวลาออกมันออกเยอะจริงๆอ่ะตัวนี้มีสีเหลืองด้วย
เออเออ เมื่อก่อนเขายึดเอาไปถักเอาเป็นอยากได้
อ๋อ
เอาไปปักเอา แล้วจะต่อกิ่งเป็นต้นสองสีก็ได้
ไม่ อ๋อตอกกิ่งเป็นต้นสองสีนี่เห็นไหมครับ มีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดง
สีแดงธรรมดา
ครับผม
โค่นไปหมดแล้วครับ
อืม
ประเทศเมื่อก่อนเขาชม
เนี่ย ครับ ก็อ่าถ้าใครสนใจดอกไม้หรืออะไรเงี้ยผ่านมาแวะมาดูได้นะ
ประเทศมันหมด
โอ้มะขามเทศต้นใหญ่
เทศยักษ์ฝักยักษ์
ขามเทศยักษ์ครับผมอ่ะผมเห็นละ นี่ที่นี่มีหลากหลายอันนี้ผักหวานครับ
แล้วก็ฝักข้าวยอดจะขายได้
ฟักข้าว
นั่นแหละคารู้ว่า
ฟักข้าวอ๋อ ฟักข้าวผมเคยปลูกอยู่
นั่นลูกแดงๆลูก
ครับแต่ แต่ที่บ้านนะมันมีปัญหาคือลิงลิง
ใหญ่ๆแก้มะเร็งได้นะ
ครับลิง
นี่สะเดามันน่ะ
เนี่ยสะเดามัน
มีอยู่สี่ต้นจะเอาไปก็เอาต้นละห้าสิบเหมือนกันขายเท่า
ครับ
เท่าซื้อมัน
สะเดามัน
มีสะเดามันสองต้น
ผมปลูกไปหลายต้นแล้วช่วงนี้สะเดาครับผม
ถวายเนี่ยไปซื้อเขาราดสารมาลวกน้ำร้อนโอ้โหเขียวปีเลย
ครับ
ไอ้เนี่ยฝักข้าวเยอะ
ฟักข้าวครับผม
นี่ก็ส่งเขากำละสิบบาทสิบบาท
เนี่ย
อืมสองขีดสิบบาทขายได้หมด
โอ้โห
นี่กระเจียว
ครับอ๋อมีกระเจียวด้วย
เออเดี๋ยวถอนไปประกอบให้เขา มันออกดอก
โอ้กระเจียว
มีกระเจียวธรรมดากระเจียว
เออกระเจียวนี่มันขึ้นแถวแถวไอ
นั่นมี
แถวที่จะไปชัยภูมิเนี่ยเทพสถิต
เมื่อก่อน เออเมื่อก่อนที่เนี่ยเยอะเลย
ครับ
เลยเอาพันธุ์มา นั่น
โอ้เสียบเสียบไว้ก็ยังได้กินเนาะเนี่ย
อ่า
นี่แหละ
ขึ้นเยอะแยะหมด
เออ
อย่างไอ้ดอกสั้นๆมีตรงนี้
ครับ อ่าเห็นมันกำลังแทงหนอ
เออดอกมันออกสั้นๆเนี้ยดอกขาว
ครับ โอ้อย่างนี้มันแต่ว่าอย่างนี้มันมัน มันแพ้ยาฆ่าหญ้า
เนี่ยของสาร
ครับ
แตก อันนี้มันโควิดมันขายยาก
อืมแต่ อ่าก็เลยไม่ได้ล็อกกิ่ง
เออ
ช่วงโควิด
วันนั้นเขามาเอามืดแล้วบอกเก็บเอาเลย
ครับผม ครับ
ต้องริด
ฮะ
ให้น้ำให้ปุ๋ย
มะพร้าวแกงเนาะตัวนี้
แกง
ครับ
ข้าวแกงมะพร้าว น้ำหอมใบเตยมีหมดน้ำหวาน
ครับ ก็พอดีผมสั่งต้นลำไยไว้ที่นี่มี หลากหลายชนิดเลย
มะนาว
ครับ
มะนาวลูกครึ่งโลแล้วก็มะนาวอาจารย์วางอ่ะ
มะนาวมะกรูด ครับ ครับ
ขนาดชิ้นทีละร้อยห้าสิบ
ครับ
แพง มาใส่อ่างบอกไม่ต้องไปลงอ่างแล้ว มีพื้นที่แล้วเราลงดินไปเลย
เอออันนี้ทำซุ้มคงจะสวยดีเนาะ
อ่า
ทำซุ้มแบบซุ้มประตูครับ
มันจะออกไปจัง
อันนี้เขาเรียก เออดอกอะไรนะผม
มันเป็น
เนี่ยคล้ายๆ
สร้อยทอง
สร้อยทอง
อืมมันเป็นพุ่มเป็นพั่ว
อืม ครับ เป็นไม้เลื้อย
เขา ไม่ต้นนี้
ครับ นี่
เนี่ยจะเอาต้นในถังไปก็ได้
นี่เหรอ
ออกดอกแล้วเนี่ย
โอ้ออกดอกละ นะนี่
ยกขึ้นไปเลยจะเอา
อย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ขายถังด้วยเอาแค่ร้อยเดียว
ครับผมได้เลยเดี๋ยว
นี่ต้นเล็กเนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาพื้นที่ลงให้มันก่อนครับ
นี่เนี่ยไอ้นี่ก็มี
ครับโอ้ ดอกไม้สวยๆเยอะครับ
มีสองพัน ไอ้นี่เขามาว่าไว้บอกเดี๋ยวรอให้ออกนอก
ครับ
ไอ้นี่แพงถ้าใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม ครับ
พันห้า
ใช่แพง
ต้นนู้นรับมาต้นเล็กๆอ่ะสายเออหงสุวรรณ
ครับ
ร้อยห้าร้อยแล้ว
โอ้
สายชนต้นละสี่ร้อย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเราไม่โหมทำอันนี้ไม่ดีกว่าเหรอหรือว่าแล้วแต่ตลาด
ตลาดเขามาสั่งเนี่ยหงสุวรรณเนี่ยได้มาสองต้น
เพราะราคามันได้ ครับ ครับ
ต้นนั้นเออ ไอ้นั่น
ครับ
เอออินสายชนนั่นหงสุวรรณ
ครับ คุณลุงเพาะเพาะขยายไปก่อน
นี่กลิก เพาะขยาย
เพาะขยายไปก่อนใช่
เมื่อวานเขาว่าบอกเดี๋ยวให้ทำก่อน
อ่าพอดูแล้วมันมันเยอะอยู่
ไอ้นี่แสงเงินแสงทอง
ครับ
ไอ้ตัวนี้เศรษฐีเล่นนอก
ครับ อันนี้มันเพิ่งชำหรือยังไงหรือว่าน้ำท่วม
มียันอะไรมา เพิ่งเอาขุดมาทำ
อ๋อเพิ่งขุดมาชำ
เออ
นะอยู่ในร่มอีกได้สักพักก็เป็น
อืม
ใบร่วงหมดเดี๋ยวก็จะเป็น
ไหลร่วง
ครับ
ม่วงก็ร่วงลมเมื่อวานแรง
มะม่วง <laughs> มะม่วงกินไม่ทันเลยทีเนี้ยครับผม
โอ้โหลม
ใช่
เมื่อวานเนี่ยตกไหม
ถอยถอยหลังรถเข้าตรงนี้แหละ
แต่ว่าตกไหม
ครับผม ตกอยู่แต่ไม่เยอะ
ลมแรงไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
โอ้อันนี้มันโอ้โห
ครับ
ตรงนี้เลยนะ คัดไว้สี่สามต้น
ครับผม
ที่แรกมันเต็มมันไม่ออก
เนี่ยลำไยที่สั่งไว้ครับผม ก็เดี๋ยว
นี่เอาหมดบ้านเนี่ยแปดต้นเนี่ย
เอาครับ
เอาแค่ต้นละร้อย
ครับ
ต้นนี้ใหญ่หน่อยนะ เนี่ยเนี่ย
ครับ
มันไอ้พันลูกใหญ่
ครับ
เคยผู้ใหญ่บ้านทรายไปต้น
ครับผม
ต้นออกยากแรงโอ้ไม่อยาก
ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงไว้เลยค่อยๆนะ
ครับเดี๋ยวค่อยๆ
จะเอา